วันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนอาหารให้กลายเป็นวุ้นแล้วมาลองกินกัน มันจะเป็นยังไงนะ เฮ้ยนี่มันอาจจะเป็นหนทางรวยก็ได้นะทุกคน ไม่รู้จะบรรยายว่าไงอะอีเหี้ยคนลุก สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเราจะมานั่งกินกันค่ะ กินอะไรแปลกๆกันอีกแล้ว แต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่แปลกหรือมันอาจจะแปลกก็ได้นะคะ
อันนี้ไม่แปลกมาก
ไม่แปลกมาก แต่ก็ไม่แน่มันก็แปลกอยู่ดีอะว่ากันง่ายๆ
แต่ก็แปลก
ก็คือจะมาลองกินอาหารทุกอย่าง ที่มันเป็นอาหารปกติ แต่เราเอามาใส่วุ้น คือมันกลายเป็นวุ้นไปแล้วค่ะทุกคน แล้วก็จะมาลองชิมกันดูว่าเมื่อมันเปลี่ยน texture จากน้ำแกงต่างๆ แล้วมันกลายเป็นแบบของแข็งอะมันกินแล้วมันจะอร่อยปะวะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เรารู้สึกสงสัยแล้วก็เลย มาทำกันอย่างแรกเลยนะคะ คือไอ้พวกนี้มันเป็นวุ้นไปแล้วเว้ย แข็งปักไม่ได้แช่ฟรีซนะคะ นี่คือใส่ผงวุ้นเข้าไป แล้วก็ปล่อยให้มันเย็นลง พอมันเย็นลงก็เป็นไง เหมือนแบบมันเป็น mock up นะคะเดี๋ยวเราจะมาคว่ำใส่จานดูดิว่ามันจะออกปะใช่
อันนี้คืออะไร
อันนี้แกงเขียวหวาน คิดว่ามันจะลงมันไม่ลงแน่เลยอะน่าจะต้องแซะขอบ ไม่ลง แน่นเกิน ลองแซะขอบก่อน
เฮ้ยเป็นวุ้นเป็นวุ้น
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่น้ำแข็งนะคะ นี่ไม่ใช่การแช่ช่องฟรีซนะทุกคน
<laughs>
เฮ้ยดูดีนะ
มันดูดีนะเว้ย เจ๋งโคตร ถ้วยแรกไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยๆแซะ เรามาเรียงราย จานต่อไปค่ะ อันนี้คือเมนูชาบูน้ำดำค่ะ หอมมากทุกคน อันนี้คือแบบเป็นเมนูที่ตอนทีมงานกำลังทำเรารู้สึกว่าโห อันนี้หอมว่าอยากกินชาบูมาก อุ้ย คือต้องบอกว่าไม่ได้กินชาบูมานานแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าโควิดเราไปกินที่ร้านไม่ได้ พอมันคว่ำแล้วเหมือนอะไรรู้ป่ะ ราดหน้า
เหมือนร้านนี้
เหมือนราดหน้า เฮ้ยสวยว่ะ งัดทุกอันออกจากจาน เมื่อเราคว่ำอาหารทุกอย่าง พูดอะไรปะเนี่ย เมื่อเราคว่ำอาหารทุกอย่าง ลงบนจานแล้วเราก็จะเห็นความสวยงามของน้องเยลลี่ของเรา น้องวุ้นของเราค่ะทุกคน มันมีความแบบ ดึงดังมาก ไม่ เรียกว่าปลาหัวหมาก็แตกว่ะเนี่ยแข็งป้าอาจจะใส่ผงวุ้นเยอะไป เพราะว่าตอนแรกกลัวมันจะไม่แข็งตัวนะ ก็เลยอาจจะมีการแบบใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่เมนูนะคะ อุ้ยแข็งมากทุกคน แต่มันสวยมากมันดูนวลเนียนมากเลย เราจะเริ่มจากเมนูไหนก่อนดี เอานี้ก็ได้ ข้างหน้าเรา อันนี้คืออะไร ไข่พะโล้ ตรงนี้คือไข่เว้ยทุกคน แล้วจะตักกินยังไงดีวะ เฮ้ยนี่มันอาจจะเป็นหนทางรวยก็ได้นะทุกคน แบบขายอาหารแบบใหม่อะเป็นเหมือนอาหารกินเล่นอะหูแข็งมาก แข็งปรากเลยค่ะทุกคน โอ้ทุกคนมันแข็งมาก อ๋อ เพราะเราไปโดนหมูหรือโดนอะไรสักอย่าง โดนหมู โดนหมู คือตรงที่มันเป็นวุ้นเนี่ยมันก็คือในส่วนของน้ำซุปอะเนาะ นี่นะคะ ไม่รู้จะบรรยายว่าไงอะมันอร่อย แต่มันแปลกเว้ย
แต่เพราะมันไม่ร้อนปะ
ไม่เกี่ยวกับไม่ร้อนเราสามารถกินพะโล้ที่มันแค่เป็นอุณหภูมิห้องได้ไม่มีปัญหาความแปลกคืออย่างนี้เว้ยภาพที่เรารู้สึกคือรู้สึกว่าเข้าปากไปมันต้องค่อยๆละลายกลายเป็นน้ำซุปแต่ลืมไปมันไม่ได้เป็นแช่แข็งมันเป็นวุ้นแล้วเพราะฉะนั้นน่ะเคี้ยวให้ตายยังไงไม่มีน้ำซุปเว้ยเคี้ยวให้ตายยังไงไม่มีทางละลายในปากคือเรากำลังเคี้ยวน้ำซุปอะแต่ว่าอร่อยไหมอร่อยเว้ยแต่แปลกไหมแปลกว่ะมันแปลกมากเลยอะทุกคนมาลองกินในส่วนของไข่และน้ำซุปด้วยกันละกันนี่ไข่หมูน้ำซุปนะคะแปลกว่ะคือทุกคนเรากำลังจิ้มน้ำซุปอยู่ค่ะ ถ้ามีใครเล่นแบบปัญหาชาวอะทำยังไงก็ได้ให้ส้มเนี่ยจิ้มน้ำซุปขึ้นมาได้ฉันจะให้500 บาทอะไรเงี้ยอย่าลืมใส่วุ้นเข้าไปในน้ำซุปนะคะมา มันอร่อยเว้ยทุกคนอร่อยใน texture ที่แปลกใหม่เฮ้ยแต่มันเคี้ยวสนุกมากเลยว่ะมันแปลกมาก
หาทำนะนี่หาทำนะ
หาทำจงหาทำมันสนุกดีส่วนตัวนะรู้สึกว่าถ้าเอาไปทำใส่ถาดน้ำแข็งอะมันจะสนุกกว่านี้อีกเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำลองไปขายดิวุ้นพะโล้10 ชิ้นกี่บาทว่าไปชิ้นขนาดพอดีคำอะไรเงี้ยแต่เอาไปโฆษณาขายว่าแบบนุ่มลิ้นละลายในปากไม่ได้นะเพราะมันไม่ละลายนะคะทุกคนเฮ้ยมันดีเฮ้ยมันแปลกมากแต่มันดีว่ะทุกคน อ่ะลองอันต่อไปดีกว่าต่อไปค่ะเราจะมาลองกินวุ้นต้มข่ากันค่ะ โห
อาจจะใส่วุ้นเยอะไปหน่อย
อาจจะใส่แบบผงวุ้นเยอะเกินไปหน่อยอ๋อมันหั่นยากมันมีข่ามันโดนข่าเลยหั่นไม่ได้เอ้ยนี่ไงนี่น้องนางเป็นงี้เหมือนเค้กอะไรบางอย่างก็คือไอ้ที่ตักมาเนี่ยมีอะไรอยู่ข้างในบ้างก็ไม่รู้มันมาเป็นชิ้นอย่างนี้แล้วอะนี่คือไก่แน่นอนชัวร์ปั๊บเอาแล้วนะ นี่เป็นเมนูที่เราชอบนะ อันนี้เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนกำลังกินวุ้นกะทิที่ไม่ได้ใส่น้ำตาลอะปกติวุ้นกะทิมันต้องหวานไงเหมือนวุ้นกะทิที่เป็นขนมอะคือมันเพราะว่ามันเป็นกลิ่นกะทิแหละพอน้ำซุปมันเป็นกะทิมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกเหมือนเรากำลังกินวุ้นกะทิที่เค็มและเผ็ดหน่อยๆประมาณนั้นอะเฮ้ยเราว่าพะโล้ work อะรสชาติพอมันอยู่กับวุ้นแล้วรู้สึกว่ามันใช้ได้แต่พอเป็นข่าไก่มันแปลกไปนิดนึงอะพอเป็นข่าไก่กลับรู้สึกว่ามันแปลกแบบว่าแปลกแบบไม่ได้ชอบเท่าพะโล้พะโล้ชอบมากกว่าอะอันนี้เต็ม5ให้สัก2ไอ้พะโล้ให้5เต็มเลยนะเว้ยพะโล้ยืน1ตอนนี้ทั้งที่ส้มเป็นคนที่ไม่ได้ชอบกินพะโล้อะว่าตามตรงชอบขาไก่มากกว่าแต่ว่าไม่ชอบ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เป็นเมนูสำหรับคนที่ชอบกินผักนะคะ หรือว่าถ้าในช่วงกินเจก็จะได้กินอะไรแบบนี้บ่อยนะคะก็คือจับฉ่ายนั่นเองมันก็จะเป็นต้มที่แบบมีผักที่มันค่อนข้างแบบเปื่อยยุ่ยกินง่าย เราคนหนึ่งที่ชอบกินจับฉ่ายมาก เพราะว่าแบบก็ชอบกินผักอยู่แล้ว แล้วก็ผักที่มันเปื่อยมันก็แบบเป็นสิ่งที่อร่อยสำหรับเรานะคะ อุดมไปด้วยคุณประโยชน์มากมาย เราก็จะมาแหกน้องนะคะ เหมือนเค้กผักเหมือนเค้กวุ้นที่แบบว่าเขาจะต้องตกแต่งเป็นดอกไม้ข้างในอ่ะเคยเห็นปะสวยงามข้างในอ่ะเป็นแบบฉีดสีเข้าไปเป็นดอกไม้แต่นี่เป็นผักนะฮะโอ้เอาแล้วนะ เฮ้ยอันนี้ดีมากเลยทุกคนอันนี้มันดีว่ะ
เอาแล้วว่ะ
โอ้คนละแบบอ่ะบอกไม่ถูกว่ะโอ้ยถ้าต้องแข่งกันนี่เลือกผู้ชนะยากมากอันนี้ดีอ่ะอันนี้เราก็ให้5อันนั้นเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นขวัญใจช่างภาพอันนี้เป็นนางงามมิตรภาพคนละรางวัลกันแต่ว่าได้5เต็ม5ทั้งคู่เฮ้ยจับฉ่ายดีวุ้นจับฉ่าย10ชิ้น40 บาทอะไรอย่างเงี้ย เพราะจริงๆก็น่าจะเท่ากับถุงหนึ่งพอดี ต่อไปอันนี้คือแกงเขียวหวานมาลุ้นกันเพราะว่าข่าไก่เนี่ยเราให้แค่2คะแนนเขียวหวานเป็นแบบกะทิเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นแบบเหมือนพริกแกงคนละแบบก็เดี๋ยวลองดูกันค่ะว่าเป็นยังไง สวยนะเว้ยสวยทุกวันเลยนี่อันนี้คืออะไรนะมะเขือไก่ผักต่างๆนะคะกินแล้วนะกัดตรงมะเขือเนี่ย เริ่มขนลุกนิดนึงว่ะ ขนลุกอะทำไมวะหรือมันไม่เหมาะกับของเผ็ดเพราะว่าขาไก่ก็มีรสเผ็ดนี่ก็มีรสเผ็ดแต่แบบพะโล้กับจับฉ่ายมันไม่เผ็ดอะพอมีรสเผ็ดแล้วมันรู้สึกไม่ถูกต้องนิดนึงในความรู้สึกเรามันหยุ่ยแบบ แปลกๆอะอีกคราวนึง ขนลุกอันนี้ไม่ได้เหมือน2เท่าขาไก่ไปเลย ไม่ได้ ต่อไปอันที่หอมที่สุดในบรรดาทุกอันชาบูน้ำดำความเป็นญี่ปุ่นจะสามารถเป็นวุ้นได้หรือไม่เราจะมาลองดูกันค่ะอันนี้แข็งมากเป็นพิเศษ
เครื่องเยอะ
เหรอเพราะเครื่องเยอะหูเครื่องเยอะจริง เครื่องโคตรเยอะจริงว่ะอย่างแน่นแล้วก็มีพวกวุ้นเส้นอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะวะไม่มีอ๋อมีแล้วมีเห็ดเข็มทอง แข็งปักอะไรแค่ซ่อมจิ้มยังจิ้มยากอุดมไปด้วยโปรตีนจากหมู แข็งไปอะแต่กลิ่นดีแต่มันแข็งไปหน่อยแบบตัวส่วนวุ้นอะมันแข็งอันนี้จะใส่ผงวุ้นเยอะไปแต่ว่าถ้ามันใส่ในระดับที่มันดึงอะอันนี้มันไม่ดึงเลยเห็นปะถ้ามันอยู่ในระดับที่มันดึงติดนิ้วมาได้อะแล้วว่ามันจะดีมากนี่คือแบบอีกนิดนึงนี่เราให้4เพราะอย่างอื่นแบบโอเคแต่ว่าค่า texture ของการหมักใส่เยอะไป
มีแต่ของจืดเข้ารอบ
ใช่ว่ะใช่มีของจืดหรือนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมวุ้นจึงมักเป็นของหวานวะไม่แต่ MasterChef เขาก็จะทำพวกวุ้นอะไรแบบนี้เหมือนกันนะน้ำซอสเป็นวุ้นต่างๆอะแม้ว่าเราจะไม่เคยกินเมนูที่เขาเคยทำกันมาก็ตาม
ใช่ใช่ใช่
นี่ครั้งแรกแต่จริงๆมันก็คือหนึ่งในแรงบันดาลใจนะของการดู MasterChef แล้วเขาจะทำนู่นนั่นนี่อ่ะเป็นวุ้นบ้างเป็นแบบว่า puree บ้างก็อยากจะรู้ว่าเป็นไง <laughs> ยัดมาทั้งดุนขนาดนี้แต่ปกติเขาทำวุ้นเขาทำเล็กๆนะทำแค่พอดีคำแต่อันนี้คือเกี๊ยวกุ้งต้มยำของเผ็ดมาอีกแล้วดูดิว่าจะเป็นยังไงเข้ารอบไหม
เอาไปเลย อันนี้ดึงปะ
ดีกว่าชาบูเมื่อกี้ชาบูตีหัวหมาได้อ่ะ
เหมือนเค้กผลไม้มากกว่า
เค้กส้มผสมกับความเป็นเครปเค้กอะไรบางอย่างอะสวยงามว่ะแต่ว่ารสชาติก็คืออีกเรื่องหนึ่งแปลกมากเลยเว้ยเพราะตอนแรกก็รู้สึกว่าจริงๆก็แค่การทำเป็นวุ้นแล้วรสชาติมันจะเปลี่ยนเหรอวะคือจริงๆ texture มีส่วนของการที่จะทำให้รู้สึกว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยด้วยเพิ่งมารู้ซึ้งจากการได้มาลองทำในวันนี้แหละ ไม่ค่อยชอบเลยอะ ขออนุญาตไม่ชิมต่อไม่ได้วะมันแปลกอะโหปวดหัวเลยอะปวดหัวไม่ใช่เพราะว่ากินแล้วมันปวดหัวแต่ว่าต้องบรรยายออกมายังไงดีวะบางทีมันกินแล้วมันรู้แค่ชอบหรือไม่ชอบแต่มันบรรยายไม่ถูกอะนึกออกปะมันอันนี้หยุ่ยอะเพราะว่าอีแป้งใช่มันแป้งเกี๊ยวด้วยน้ำซุปด้วยกูแปลกมากแกแล้วกุ้งมีอยู่เท่านี้
แป้งเกี๊ยว
มีกุ้งเท่านี้เองอะโอ้น้องเอ้ยอันนี้ไม่ค่อยชอบเลยว่ะไปรวมกันอยู่กับกลุ่ม2ต่อไป3เมนูสุดท้ายของเราเราเหลือนะข้าวต้มเหลือแกงกะหรี่ญี่ปุ่นแล้วก็ซุปฟักทองเอาที่ข้าวต้มก่อนละกันความไทยๆนะฮะแบบเมนูที่หลายคนคุ้นชินหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็คือกินข้าวต้มนะเอาละ ไม่ได้วะไม่เผ็ดแต่ว่าไม่ได้อะบอกไม่ถูกอะมันแบบว่ามันแย่อีเหี้ยขนลุก อ๋อมันขนลุกอะทำไมวะแปลกมากทำไมบางอย่างมันกินแล้วได้แล้วบางอย่างมันกินแล้วมันไม่ได้วะเพราะอะไรอะ ไม่ได้วะนี่อยากหาคำตอบมากเลยอะมันหยุ่ยอะแล้วว่าเพราะมันไม่มีอะไรให้เคี้ยวเท่าไหร่ข้าวมันเป็นลุยๆแล้วพอเรากัดตัววุ้นอะมันก็ลุยๆมันเลยหยุ่ยไปหมดแล้วก็ด้วยกลิ่นด้วยอะไรบางอย่างมันอาจจะพอลองกินแล้วมันเลยแบบว่ามันอาจจะควรมีน้ำซุปสักหน่อยอะน้ำซุปไม่ควรจะเป็นวุ้นว่ะอันเนี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้มันหยุ่ยมากมันน่ากลัวมันน่ากลัวไปหน่อยไม่ค่อยชอบอันนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ต่อไป2อันนี้เป็นอันที่แปลกเว้ยเพราะว่าอันอื่นเนี่ยมันเป็นวุ้นแบบชัดเจนมากแต่อย่างตัวแกงกะหรี่มันก็ไม่ค่อยเป็นวุ้นเท่าไหร่อันนี้มันก็แบบไม่แข็งเท่าไหร่อะไรเงี้ยโดยปกติตอนที่มันเหลวอ่ะมันก็ดันเหนียวข้นเนี่ยก็เลยแบบว่ามีความแบบเละเทะตอนที่เอาออกจากถ้วยนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเดิม
หยองแน่เลยเนี่ย
อันนี้ก็น่าจะสยองว่ะดูท่าทางละกลัวว่ะ แต่กลิ่นดี เฮ้ยไม่แย่ ไม่แย่ อันนี้มีส่วนตรงที่มันเย็น มันไม่ได้เย็นแบบเย็นแต่ว่าถ้ามาอุ่นร้อนมันจะดี ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันไม่ค่อยเกาะตัวเป็นวุ้น เพราะฉะนั้นตัว texture น้ำซุปเนี่ยมันจะไม่ได้กรอบๆแบบที่เรากัดไปแล้วหั่นออกมาเป็นชิ้น สุดท้ายแล้วพอเข้าไปในปาก อันนี้มีความค่อยๆละลายแบบค่อยๆกลายเป็นเนื้อเดิมอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกว่าที่มันไม่อร่อยเพราะมันไม่ร้อนสำหรับอันนี้นะ ถ้ามันร้อนมันจะอร่อย มันไม่ค่อยวุ้นอ่ะ แบบเนี่ยดูดิมันยังมีส่วนที่มันไม่วุ้นเห็นปะแบบบอกไม่ถูกอ่ะ มันไม่ค่อยวุ้นเท่าไหร่ ซึ่งก็ให้สัก3คะแนนแล้วกันอันนี้ ส่วนน้องข้าวต้มมาไม่รู้ทำไมอยู่ก็ไปอยู่2คะแนนเหมือนอันอื่น ต่อไปสุดท้ายฟักทองเป็นซุปนะคะ ซุปฟักทองของเราไม่ต้องผ่าแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ทั้งอันนะนี่น่าจะเป็น texture เดียวกับน้องแกงกะหรี่แน่นอนเลยว่ะเอาละลองดู ไม่ได้อันนี้อย่าหาทำ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ว่ะอันเนี้ยหน้าตามันควรจะหวานเนาะมันควรจะเป็นพุดดิ้งมะม่วงอะไรเงี้ยโอเคครบแล้วค่ะแต่อันนี้อย่าหาทำนะอย่าซุปฟักทองไปทำเป็นวุ้นนะไม่ได้มันไม่เป็นวุ้นด้วยมันเป็นแบบอย่างที่บอกมันเป็นแบบเนื้อมันเหมือนกันอะเนื้อมันไม่ได้เป็นน้ำน้ำขนาดนั้นมันมีความข้นๆขลักๆอะไรบางอย่างมันก็เลยพอมันเป็นวุ้นมันก็ไม่สุดแล้วมันก็ไม่อร่อยด้วย ซึ่งอันเนี้ยจริงๆเป็นซุปฟักทองยี่ห้อที่เราชอบซื้อมากินมากๆแบบซื้อมากินบ่อยมากๆแต่พอเป็นวุ้นแล้วมันไม่อร่อยกินเป็นซุปอร่อยกว่า โอเคสำหรับคลิปวันนี้สิ่งที่ชนะเลิศแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเอาไปหาทำกันได้พะโล้ค่ะพะโล้แล้วก็จับฉ่ายเอาไปหาทำเป็นวุ้นกันได้แต่ว่าลองคำนวณในส่วนของผงวุ้นกันให้ดีนะคะก็ลองทำกินกันดูได้หรือใครแบบเฮ้ยอยากจะ create เมนูวุ้นๆอะไรแบบนี้นะคะก็ไปลองทำได้มีอะไรอยากแนะนำเราก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะคราวหน้าอยากดูคลิปแบบนี้อีกไหมถ้าอยากดูก็คอมเมนต์กันมาได้เช่นเดียวกันคลิปนี้นะคะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ